สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ เช้านี้กับบรรยากาศ สดชื่นนะครับผมเช้าเช้า นะครับอากาศดี ย้ำกับ เอฟ ซี ว่าเช้าเช้าอากาศดีนะครับผมเนาะ อรุณสวัสดิ์นะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อย เพชรบ้านแพงนะครับ ยืนหนึ่งครับผม แล้วก็ เอฟ ซี ทีมหลังบ้านโน่นแล้วก็ เอฟ ซี แก๊งเด็กๆสี่ขา จอมซนจอมดื้อ สุดเบอร์ นี่ครับ อืม นุ่นดีดีเสียโด ส่วนหมู่อ้วนแม่ก็ป้าสลับกันครับ ลุงเดียป้าเด็กๆนี่ไปหลังบ้าน พอหมู่อ้วนไปหลังบ้านก็ต้องสลับเด็กๆมาหน้าบ้านโอ้ ไอเด็กมึนไอเด็กเด้อ ต้องเฝ้าแหละครับปล่อยไม่ได้ครับเพราะว่า ดีดีเขาเล่นกับตองข้าวแบบ เขายอมไม่เป็นนะครับเขาตัวใหญ่ ตึงกลัวตองข้าวจะช็อก <laughs> ไปไหนเด้เด้ไปไหน ไล่นกอีกแล้วครับผม นี่เช้าๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับผมนะติดติดตามชมและก็ให้กำลังใจมาตลอดคอมเมนต์มานะครับสอบตามคิดถึงเด็กๆแบบนั้นแบบนี้ก็ขอบคุณมากๆครับเด็กๆยังอยู่ดี นะครับยังดื้อเหมือนเดิม นะครับ ที่เหลือก็คือต้องใช้ไม้อย่างเดียวกับผมอย่างอื่นใช้ไม่ได้เลย ใช้แต่เสียงคู่เสียงดังสวาดไปกะแค่นั้นกับผมไม่กลัวกันเลย เหลือแต่ไม้ นะครับ เหลือแต่ไม้อย่างเดียวเลยอ่ะ อืม อืม อย่างเช่นไอ้ตัวน้องเปือนนี่ครับไอ้ตัวน้อง ไอ้ตัวน้องนี่ไม้ก็คงเอาไม่อยู่ครับ สุดเบอร์ <laughs> เมื่อวานลุงเดียปล่อยเปลื้อแป๊บเดียวครับ ดีดีนะลอยอ่าตีแรกวิ่งไปหลังบ้านนั่นกับในบ่อเนาะในบ่อที่ว่าดีดีเคยไปเล่นน้ำเล่นๆนะตั้งบุญรอด อาเซียโดมากับอาดีดีก็วิ่งไปกับเซียโดนะครับให้เป็นนั่น อาบุญรอดอยู่กับลุงเดีย อ่า เด้อ การลุงเดียก็คิดว่านุ่นกับดีดีก็คงไปเล่นเออในป่าหลังประมาณที่ไหนได้ครับผมวกกลับมาหน้าบ้าน มา หยอกกับไอ้ตองข้าว ลุงเดียวว่าเสียงอะไรดังโวยวายกัน กลัวตองข้าวตกใจกันนะครับผมอ่าโอเคเอาดีๆลาม อืม พอสักพัก เดินหน้าตามนี้อ่าเนี่ยนี่นี่นี่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ว่าไปไหน รู้ไหมครับพี่ไปเล่นคลักขี้ตมมาเคลอลู่ล่าตั้งตัวเลยครับ อย่างที่ว่าเขาใต้คลิปว่านั่นเลยครับผมเนาะ ดูเรียจ้าปามนงอาบน้ำ มามอมแมมตั้งตัวมาเลยครับผมชุดเบอร์หาไหนไม่ได้แต่ละโน่ อันนี้ปันนองครับไอผีเปือนนี่ ปันนองชวนนองสารพัด อ่า ชุดเบอร์หาไหนกันได้อ่านานนาน นาน เออกินนะตา สุดเบอร์ สุดกันหน้าไหนไม่ได้จริงๆ ตั้งเสียโดนี่ก็ยังคิดว่าเขานี่เด็กครับผม <laughs> เวลาเราอุ้มเราอุ้มนี่เออเราอุ้มบุญรอดหรือว่าเราอุ้มดุกดิกอะไรแบบนี้ก็วิ่งก้ามาย่ายอุ้มกันโดดกอดเราย่ายเราอุ้ม <laughs> อืม นี่บรรยากาศหน้าบ้านนะครับผมเนาะ บรรยากาศหน้าบ้าน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับผมนะ ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามช่องแล้วก็ ให้คำแนะนำนะครับผมนะ คอมเมนต์แนะนำอะไรกันมาได้นะครับผมเนาะแต่ว่าอย่าแบบ อย่าใช้คำหยาบๆแล้วกันลุงเดียวก็แค่นั้นเองครับผม มาดูความน่ารักเด็กๆกันครับผม เรื่องมันจ่ายไหมความน่ารักเด็กๆ <laughs> ลุงเดียพูดพูดผิดไหม <laughs> น่าจะพูดผิดลุงเดียว่ามาใจความน่ารัก ของเด็กๆ ก็ก็เป็น เป็นสัตว์นะเป็นสุนัขเป็น เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่พูดไม่ได้ แต่ดื้อได้ครับ มีความรัก มีดีใจมีเสียใจมีโกรธเหมือนกับเรา เหมือนกันครับ มีหิวข้าวมีไม่อยากกินข้าวเหมือนกันครับ อยากเล่น ครบสูตรครับ แกก็พูดไม่ได้ อืม แต่ตัวน้องเผือนนี่น่าจะมีแต่ความดื้อครับ มาทีหลังดังกว่า นี่แหละครับเชื่อเลยลุงเดีย ทีหลังดังกว่า มึน แล้วรู้เรื่องทุกอย่าง พออยู่ อยู่ไปอยู่ไปนี่พอลุงเดียตื้อโซ่นี่โซ่นี่คือวิ่งแล้วครับ นี่แหละ รู้เรื่องฉลาด พอเห็นเราตื้อโซ่อยู่ในมือไม่ก้าวไกลเลยพอเราเดินก้าวไกลวิ่งต้อยนี่ ดีๆก็เหมือนกันครับ ส่วน <laughs> ส่วนเสียโดนู่นคือ แย่งไปเลยครับพอเห็นโซ่นี่ คือแบบไป ถ้าเป็นคนก็วิ่งไป ตุ้นฟุงไปเลยครับ ถึงเนี่ยกับตองกว้าวก็อยู่แบบนี้ แต่แต่ว่าลุงเดียปล่อยก็แล้วก็ไปวิ่งเล่นตามธรรมชาติ แล้วก็ลุงเดียได้ไปทำนู่นทำนี่แต่หมดสิทธิ์ครับ เพราะเนี่ยเขาเล่นกันแบบนี้นะ เพราะลุงเดียหนังอยู่ แต่ถ้าว่าลุงเดียยกลุกขึ้นเดินกลับบ้านก็คือเรียบร้อยครับแป๊บเดียวก็ตามกลับไป หรือไม่ก็ไปวิ่งง่ายไป กลับมาก็ได้เรื่องอย่างนึงแล้วครับ น้อยปีใหญ่ ไอตัวปวนครับ ตัวป่า ป่านอง บดน่ารักกับน้องก็น่ารัก บดนำน้องก็จะหน้า ตี หวานไล่ เสีย สุด อย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจกันได้นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะครับผมคืนนี้บ้านก่อนะครับน้องไฮใกล้ๆนะครับผมนะ บ้านก่อน้องไฮสีเกตบ้านเราน้องเลยน้องคู่ไปนี่แหละครับผมไม่ไกลเท่าไร เอฟ ซี ที่อยู่ไกลๆสะดวกไปก็ ไปรับชมกันได้นะครับให้กำลังใจนะครับผมนะส่วนไม่สะดวกก็ดูทางสื่อออนไลน์นะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับผมนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆกับผมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมไม่ใจว่าลุงเดียจะขอบคุณแต่ เอฟ ซี แต่ว่าก็มีน้ำจิตน้ำใจเออหยิบยื่นเงินทองเล็กๆน้อยๆนะครับมาไม่ใช่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะที่ติดตาม ให้กำลังใจ นะครับผมขอบคุณจากใจจริงทุกคนนะครับผมนะ คือลุงเดียกับป้านางก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับคือเนี่ย กับข้าวเจ้าเจ้า ก็ไม่ใจถาแต่กับข้าวคนครับนี่กับข้าวน้องๆด้วยครับ เจออกไก่ก็ซื้ออกไก่เจอตับก็ซื้อตับนะครับผมนะโครงไก่ ตะกี้ตอดแล้วก็ซื้อไว้นะครับผมนะ กับแบ่งปันกันกินแบ่งปันกันกับเด็กๆนี่แหละครับ ไม่ได้ให้ไปไหนเลยครับผมเนาะ น้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ว่า เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นปอท็อป เอฟ ซี พลังเงียบหรือ อะไรทุกคนก็แล้วแต่นะครับขอบคุณมากๆนะครับผมนะ มันไม่ได้เพื่อมาถึงลุงเดียนะครับมันจะเพื่อไปถึงเด็กๆด้วยนะครับผมนะ ก็ขอบคุณแต่เด็กๆด้วยครับผม แต่ก็เด็กๆก็กิน ไก่ทุกวันก็ไม่ดีครับผม บางวันก็เลยให้ป้านางสลับเป็นเป็นอย่างอื่นบางครับผม สลับ เป็นลูกชิ้นเป็นอะไรก็ว่าไปแล้วก็ผสมอาหารนะครับผมนะ แล้วก็บางทีก็มีพวกปักลวกพวกฟักอะไรแบบนี้นะครับผมเนาะ แต่ว่าเสียโดก็ไม่ไก่กินแล้วครับ ดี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 เสียโดพาน้องไปไหนอีก ดีดี เจอกันไม่คลิปหน้าเดี๋ยวกลัวไปยุ่งกับตองข้าวนะครับผม ฝากติดตามช่องลุงเดียนะครับทีมลังวานน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ ป้านางทีมลังวานน้องอุ๋งอิงนะครับ แล้วก็ประวันเบาโทษนะครับทีมลังบาน นะครับฝากติดตามนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับเราก็อยู่ลังบานทำหน้าที่นะครับผมนะ ดูแลลังบานให้น้องนะครับผมนะ ส่วนนั้นหน้าน้องก็ทำหน้าที่ของน้องนะครับหมอความสุข ให้กับแฟนเพลง เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักเมตตากับน้องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมไป ผมรอดไปเออไปไปบ้านไป เออไป สวัสดีครับ